ทีนี้การส่งมีหลากหลาย ส่ง ด้านกว้าง ส่งด้านลึก บอลจะไปถึงประตูเร็วที่สุด ในแนวไหนครับ แนวลึก ผู้เล่นหลาย ๆ คนก็เล่นด้านข้าง ด้านกว้าง เซตบอลเฉยๆแล้วบอลมันไปไหนทีนี้มันก็ไม่สามารถที่จะหนีจากโซนของเราเอง ก็ไม่ได้เอาชนะเขาเรียกว่าไม่ได้เปรียบพื้นที่อ่ะ เห็นไหมครับเนี่ยแค่2อย่างเองนะเพราะเราเล่นเล่นเซตบอลอยู่นั่นนะเซตบอลอยู่นั่นนะมันไม่ไปถึงหน้าประตูสักที เห็นไหมครับฉะนั้นเราก็ต้องรู้วิธีการนะครับแล้วส่งยังไงให้ได้เปรียบได้เปรียบก็คือนะเขาไม่สามารถที่จะมา cover หน้าลายเราได้ กองกลางก็ส่ง through pass ไปให้ศูนย์หน้าไปให้ปีกเข้าทำได้เร็วไปพื้นที่อันตราย หรือเซนเตอร์เห็นไหม switching วางบอลให้ปีกวางบอลให้ศูนย์หน้า ตัดหลังลาย เห็นไหมครับมันได้เปรียบไหมมันได้เปรียบถูกไหมครับแล้วการส่งมีอะไรอีก killer pass ได้ไหม killer pass หมายความว่าส่งให้เพื่อนได้ทำประตูได้เลยไหมอันนี้มันต้อง ฝึกแล้วมันต้องมี sense ด้วยเห็นไหม ถูกไหมครับฉะนั้นนะ killer pass เนี่ยส่งไปแล้วได้สามารถที่จบในการยิงประตูนี่นะหลากหลายนะนี่คือ อย่างแรกนะที่โค้ชซิโก้เน้นย้ำ